สวัสดีครับ วันนี้ อยู่หน้าอู่ สมัย เป็นอู่ Volkswagen นะฮะ นี่ เห็นมีเต่ามี New Beetle มี Volk Golf ใช่ป่ะ ตัวนี้น่าจะกอล์ฟนะ ผมมารับ แตงโมฮะ แตงโมของคุณกู๊ดก็คือ ชื่อน้องบัตเตอร์ เขาตั้งชื่อไว้ว่าน้องบัตเตอร์นะ ก็คือซื้อมาจากเฮีย ที่ร้านแอร์ แต่ว่า เฮียส่งมาเขาเรียกอะไร เก็บสภาพประมาณหนึ่งเพื่อให้ใช้งานได้ เพราะว่า คันนี้เนี่ยอยากจะเอามาแล้วก็มาลอง ค่อยๆไล่ทำทีละ step step เป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สี อาจจะต้องมาเก็บผุนิดนึง เฮียสมัยเขาเอาไปจอดไว้ที่บ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวจะขับมาแล้วนะฮะ คุณบัตเตอร์ ก็น่ารัก สีเหลืองขาวนะฮะ Volkswagen Butter Buttercup T2 แตงโมไฟเลี้ยวบน โอ้โห สวยสุดจริงๆนี่มีตดนิดนึง มีตดนิดนึงฮะ โอ้โห เครื่องกริปมาก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดตัวค่ะ คู่หูของพี่ชีนุกรถบ้านที่พาทุกคนไปเที่ยวมานะคะ ทั่วทุกดอยนะคะ ทางภาคเหนือของไทยเลย อันนี้ค่ะก็คือคุณป้าบัตเตอร์นะคะ ถามว่าทำไมเรียกว่าคุณป้าใช่ไหมคะ แล้วทำไมเรียกชีนุกที่เป็นรถ T3 ว่าพี่ เพราะว่าเนี่ยเก่ากว่ารถชีนุกรถ T3 อีกก็คือรถ T2 ค่ะทุกคน มันย่อมาจาก Volkswagen Transporter ค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นรถที่มีสายการผลิตยาวนานที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคน มันตั้งแต่ปี 1950 นะพี่ท็อป แล้วจะมีอย่าง T1 พี่ท็อปเรียกว่าเป็นรุ่นหน้า V T2 ก็จะเป็นป้าบัตเตอร์เห็นไหมเขาจะเหมือนยิ้มด้วยนะกูชอบมาก มีลูกตาอะไรก็เหมือนแบบเป็นปากยิ้ม T3 ก็จะเป็นพี่ชีนุกที่กูมีอีกคันนึง แล้วจะมี T4 T5 T6 ไปเรื่อยๆ แต่คันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าได้มาแบบงงๆ ไปทำแอร์ใช่ไหมคะพี่ท็อป
ไปทำแอร์คันชีนุกครับ
แล้วก็มันมีเหมือนซากน้อง จอดอยู่
ก็ไม่ซากนะก็
ก็ไม่ซากหรอกแต่ว่าคือมันข้างในมันไม่ได้ทำอะไรเลย มันจะเยินมากเลยทุกคน เราก็เลยคิดว่าเอ้ย 350,000 ราคาโอเค เดี๋ยวซื้อมา ปรับแต่งตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อย รวมๆน่าจะไม่เกิน 500,000 แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้เกินไปเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าเกินอะไรบ้างนะ ที่เราแบบไปปรับกันมา
ต้องเสริมคุณกู๊ดนิดนึงว่า
ว่า
T2 เนี่ย
อือฮะ
มันมี2แบบ
อ๋อใช่มันมีไฟบนกับไฟล่างใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นไฟบนก็คือปีจะใหม่หน่อย
อืม ก็จะไฟอยู่ข้างบนไฟอยู่ข้างล่าง
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
อ๋อไฟนี้
อืม
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องไฟใช่ไหมคะอย่างแรกที่ได้มาแล้วทำเลยก็คือตอนนั้นขับรถกลับมาปรากฏว่าไฟมันเก่าแล้วเนาะ
มันมองไม่เห็น
มันเก่าแล้วมันมัวแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นไฟตรงนี้เลยก็เลยไปเดินไฟในรถใหม่แล้วก็ซื้อไอ้ตัวนี้ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ พวกเปลี่ยนเบ้าไฟใหม่
พวกเบ้าไฟใหม่ปรากฏว่า
โคมไฟใหม่
ยัง มันยังไม่สว่างพอทุกคนมันต้องสว่างกว่านี้สำหรับบางทีหลายๆที่ที่เราไฟมันมืดใช่ไหมเราก็เลยมีสปอตไลท์ตัวนี้ด้วยค่ะของมาเช่าเหรอ
Marshall
มาแชลซึ่งตอนนี้เราปิดน้องเอาไว้เนาะเวลาเดินทางแต่เวลาเราจะใช้เราก็จะเปิดนี่
ใช่ครับ
แต่อยากให้ดูว่าไฟของพี่เขาที่ซื้อมาเสริมใหญ่เท่ากับไฟดั้งเดิม
ครับ เป็นดวง7นิ้ว
ใหญ่มากอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไฟเปลี่ยนแล้วนี่อันนี้ที่ปัดน้ำฝนก็เสื่อมตามกาลเวลาเนาะ
อืม ที่ปัดน้ำฝนก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งเลยอ่ะของการมีรถคลาสสิกซึ่งกู๊ดเพิ่งรู้ตอนกู๊ดมีก็คือหาอะไรเปลี่ยนยากมากทุกคน
ครับ ใช่ครับ ตรงรุ่นของใหม่จะหายากนิดหนึ่งดีไม่ดีก็ไม่มีแล้วครับ
ยากยาก
ต้องเป็นของเก่ามือสอง
ส่วนอันเนี้ยมันเหมือนเป็นหมวกแก๊ปใส่แล้วมันก็แบบกรองแดด
ใช่ เป็นบังแดด
กรองแสงกรองอะไร
กรองแสงนิดๆหน่อย
ตอนแรกที่ซื้อมาเราติดกันไม่เป็นเนาะเราติดให้น้องแบบปิดมาถึงนี่เลย
ๆครับ <chuckles>
ขับรถมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน
มองไม่เห็นมองไฟแดงไม่เห็น
ตอนนี้ก็เลยแบบปรับขึ้นไปหน่อยนึงมันเหมือนแบบต้องเอามาปรับด้วยนะถึงจะโอเค
ใช่ครับ
แล้วด้านบนตรงนี้เห็นไหมทุกคนอันนี้คือดั้งเดิมมากับรถเลยค่ะ
ก็เฮียอ้อแถมมาให้กับรถครับ
มัน มันจะเป็นแร็ค
แร็กหลังคาไว้ใส่ของวางของเก็บของเวลาเดินทาง
อย่างเงี้ยเราก็จะใส่ของไว้ด้านบนได้ซึ่งบางคันมันจะเป็นยาวแบบสุดอย่างนี้เลยนะแต่ของเราก็แค่สั้นๆข้างหน้านิดเดียวหน้าอยู่นี่
ใช่ อืม
และอันนี้เป็นที่นั่งเลย
ครับผม
เพราะว่าเครื่องยนต์อยู่ด้านหลังค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมเหมือนกันเนาะสมัยก่อนอะรถยนต์ส่วนใหญ่เขาจะมีแบบอย่างเงี้ยหน้าเขาจะตัดลงมาเลยแล้วก็เป็นเก้าอี้แต่ตอนหลังอะมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า
อืม
crumple zone หรือว่าถ้าสมมติเวลาชนอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบ
ต้องให้ยุบตัวให้ได้หน่อย
ยุบเข้ามาแล้วคนจะปลอดภัยซึ่งอันนี้ด้วยความที่เป็นรถเก่าไม่มีค่ะ
แต่ก็แข็งมากนะครับ
แต่ว่าก็ต้องแบบมันมีแบบข้อดีข้อเสียเนาะของแต่ละดีไซน์ก็ต้องดูกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ามีไปนี่ด้วยนะ
อืม
Volkswagen Camp Life
ใช่ เราขึ้นไปที่ม่อนจ๊อดมา
อือฮึ
เมื่อต้นปี
อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาให้ดูใกล้ๆข้างในก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
อย่างที่บอกคือไม่มีที่วางเครื่องยนต์ไม่มี crumple zone ไม่มีใดๆทั้งสิ้นเข้ามาก็จะเป็นตัวที่นั่งของคนเลย
อืม
อ่ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปดูด้านในแบบใกล้ๆเลยแต่อยากให้ดูนี่มานี่เลยค่ะเจ้าเนี่ยค่ะบางทีมันจะมีส่วนแบบเล็กๆน้อยๆในรถที่เราไม่ค่อยได้สนใจเนาะแต่มันสำคัญมากอันนี้คือขอบยาง
ขอบยางครับ
ซึ่งตอนเราได้มาคือทั้งคันมัน
มันก็กรอบหมดแล้ว น้ำเข้าเสียงเข้า
กรอบมากเลย
ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใส่ขอบสีเงิน
ใช่ อันนี้ด้วย อันนี้มันจะมากับตัวหมวกเนาะ
คิ้ว ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับบังฝนนะฮะ แง้มกระจกนิดนึงแล้วเวลาฝนตกแล้วเวลารถวิ่งมันก็จะฝนจะไม่เข้า
ใช่ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่
ก็สะดวก เพราะว่าของเก่าตอนแรกตอนไปทำตู้อะฮะ
สิ้นชีพ
ถึงร้านทำตู้ปิดประตูปึ้งปุ๊บกระจกร่วงโพละ
ที่เปลี่ยนมาอีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้พี่ท็อปภาคภูมิใจมาก อันนี้คือล้อ ตอนแรกที่มันมามันจะเป็นล้อกลมๆ
ล้อกระทะ
ปิดๆเขาเรียกล้อกระทะ
มีฝาตบ สีเหลืองตามสีธรรมดา
น่ารักมากเลย แต่พี่ท็อปบอกว่ามันไม่แมนค่ะ พี่ท็อปอยากได้แบบ ดูแมนๆนิดนึง เขาก็เลยไปเปลี่ยนเป็นรถ
ล้อปอร์เช่ครับเป็นล้อปอร์เช่รุ่นเก่าละเป็นรถสปอร์ตนี่แหละก็ เอามาใช้ให้มันดูสวยงามขึ้น
มีอะไรนะคะสำหรับพี่ท็อป
ครับ พร้อมกับยาง Bridgestone Turanza ก็อยู่
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับชีนุกที่รถชีนุกล้อมันจะเป็นหยักๆเยอะๆเหมือนเป็น
ยาง all terrain
เป็น all terrain อันนี้เป็น
อันนี้เป็นยางทางเรียบ
ยางทางเรียบ เพราะเราไม่อยากเอาพี่ชีนุกไปขึ้นเขาขึ้นดอย
เน้นวิ่งทางเรียบ
adventure มาก เอ้ย เราไม่อยากเอาพี่บัตเตอร์ไปแล้วก็
ไม่อยากเอาป้า ครับผม ช่วงล่างก็ทำใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมด
แต่ก็ไม่ได้ยกให้สูงขึ้นไม่ได้โหลดให้
ไม่ได้ยกสูงไม่โหลดเตี้ย
ก็เป็น
ความสูงเท่าเดิม
ความสูงปกติของเขา
ใช่ฮะก็เปลี่ยนโช้ค Koni Eibach ไป4ต้นเลย
อันนี้ก็จะเป็นด้านในเนาะ
โช้คแดง
เดี๋ยวจะพาไปดู ดูตรงนี้ก่อนนี่ ถ้าดูนะ กระจกปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นบานสไลด์ฮะทั่วๆไปจะเหมือน T2 เอ้ยเหมือน T3 ของเราเลยตอนแรกมาก็เป็นบานสไลด์
ใช่ แต่เราตอนนี้ไปเปลี่ยนมาเป็นกระจกบานเกล็ดค่ะ
เป็นบานเกล็ด
เพื่อที่ว่าพอเราไปจอดใช่ไหม เราจะได้ไขไขไขให้ลมมันเข้าได้ แล้วถ้ามองทะลุเข้าไปอ่ะ
อืม
เขามีมุ้งลวดด้วยนะคะ กันแมลงกันยุง
ใช่
เพราะไปแคมปิ้งบางทีมาลงแมลงมันเยอะเนาะ
ถูกต้องฮะ
อันนี้ก็ช่วยได้ work เลย
อืม
แล้วก็สีอาจจะยังไม่ได้เก็บแบบ
สีไม่ได้เก็บเลย
perfect มากมาย
คือรถได้มายังไงก็ เอามาใช้ไปอย่างนั้นฮะก็จะเห็นร่องรอย
เขาเรียก แห้งๆ
ก็อาจจะไม่แห้งมากเพราะนี้เจ้าของใหม่สาดสีมา รู้ไหมว่าของเก่าเป็นสีอะไร
สีขาวค่ะ จากที่อ่านมา และรู้ไหมคะทำไมสีขาว เพราะว่าสมัยก่อนมันเป็นรถพยาบาลทุกคน แล้วมันมีเรื่องเล่าด้วยนะ คือตอนนั้นน่ะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ปิดประตูปุ๊บ ปิดไม่ได้ปิดเท่าไหร่ก็ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ปิดยังไงก็ไม่เข้า
จนกระทั่งแบบโมโหเลยบอกคุณลุงคุณป้าที่อยู่ในรถพยาบาลคะ ถ้าคุณลุงคุณป้าไม่ยอมให้ปิดรถเนี่ย เดี๋ยวจะเอาพระมาสาดน้ำมนต์ใส่นะคะ หลังจากนั้นปิดได้แล้วทุกคน
อีกทีปิดได้เลย
Amazing มาก นี่พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ
<laughs>
ที่พี่ชอบ
รู้ไหมทำไมเขาเรียกว่าแตงโม
เพราะมันเหมือนแตงโม
ตรงไหน
ไม่รู้
ตรงนี้แหละฮะ
เนี่ยเหรอ มันแตงโมยังไง
ถ้าเป็นไฟเลี้ยวล่าง
ค่ะ
ขอบตรงนี้เนี่ยมันจะตรงดิกเลยแล้วก็เป็นครึ่งวงกลมลักษณะหน้ายิ้มหรือเหมือนซี่แตงโมผ่า
อ๋อ โอ
เป็นชิ้นที่เราเอามากัดกินกันนะฮะ
้ มันไม่เคยรู้เลยนะคะเนี่
เขาก็จะเรียกว่าตู้แตงโมคือต่างประเทศไม่รู้นะแต่คนไทยเนี่ยเรียกกันเองมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าแตงโมจริงๆเลยคือจะเป็นเรียวล่างแล้ว
ย อ๋อ
ตะแกรงด้านหลังเนี่ยเป็นรูปซี่แตงโม
แต่ไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นตะแกรงอย่างเดียวนะ มันเป็นท่อดูดลมเข้าไปในเครื่อง
ก็คือเอาไอดีเอาอากาศเย็นๆเข้าไป
เพราะว่า อย่างที่บอกอะข้างหน้าไม่มีเครื่องเครื่องเขาอยู่ข้างหลัง
เพราะเครื่องมันอยู่ด้านล่าง
ซึ่งเครื่องเนี่ยค่ะ แพงกว่าตัวรถอีกทุกคน
อุ้ย <chuckles>
ไม่อยากจะแบบพูดเลย
ครับ
เครื่องอยู่ข้างหลังอันนี้กดเปิดแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วก็ดึงให้สุดให้มันดังกึก
แล้วก็ ดึงให้สุดให้ดังกึก
อืม
ซื้อรถมา 350,000 เครื่อง 400,000 ตอนแรกเลยเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเครื่อง Air Cool 2,000 จริงๆมันก็ขับได้แหละไปมาโอเ
ครับ มันก็คือเครื่องอากาศระบายความร้อนด้วยอากาศ นะ
แต่พี่ท็อปเขาบอกว่ามันไม่ได้นะ ถ้าเป็นเครื่อง Air Cool บางทีแบบจะวิ่งจะแซงจะอะไรหรือแบบไปกินข้าวลิงทำยังไงอะไรก็หายาก
ใช่ เดินทางไกลไง
เรา ก็หลวมตัวนะก็แบบโอเคพี่ท็อปเอาเท่าที่จำเป็นเนาะและนี่คือเท่าที่จำเป็นของเขาค่ะ
ครับ
ซื้อรถ 350,000 ค่าเครื่อง 400,000 เป็นเครื่องอะไรบ้างคะ
ครับ คือเดิมเนี่ยของรถแตงโมคันนี้เนี่ยขออนุญาตเปิดไฟก่อน
นี่มีเปิดไฟด้วยนะคะทุกคน
เอาไว้ service เวลาแบบรถเสียกลางคืนหรือว่า
แหม
มืดๆนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่องหรือว่าดูเช็คนู่นเช็คนี่ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งส่องไฟ นะ
ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนที่ไปงาน Volkswagen ใช่ไหม คนอื่นเขาเอาหน้าออกมาโชว์ อันเนี้ยหันท้ายมาโชว์ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็เปิดอันเนี้ยตัวกระโปรงรถเหมือนแบบ เฮ้ย เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ เฮ้อ ทุกคน
คือพื้นฐานเครื่องจากเดิมเดี๋ยวจะขึ้นรูป insert ให้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 ซีซี เพราะว่าเป็นคันนี้เป็นแตงโมปี 78 เนาะ 1978 เพราะฉะนั้น
อืม
มันก็คือยุคสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น T3 ละ
อืม
ก่อนจะแปลงโฉมเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเดิมอะไหล่เดิมด้วยความที่ผมหาอู่ไม่ได้แต่จริงๆก็น่าจะมีช่างในเมืองไทยที่เขารับทำแหละแต่ว่า เราไม่สะดวกก็เลยได้ช่างที่ ทำเป็นเครื่องเหมือนเครื่องเต่าอะ ลักษณะอย่างเงี้ยมันคือเครื่องเต่าแต่ทีนี้ว่าเขาบอกว่าด้วยความนิยมของเครื่องเต่าที่มากกว่า
อือฮึ
เขาก็เลยมีอะไหล่ spare part ต่างๆที่สามารถเอามาทดแทนกันได้ หามาใช้แทนได้ง่ายหรือว่าเบิกใหม่ได้ง่ายอันนี้คือเบิกใหม่ทั้งทุกชิ้นเลยยกเว้นแข้ง
อืม ทุกคนบอกว่าประหนึ่งเครื่องรถแข่งค่ะ
เอาจริงๆ
เห็นแบบเบบีเบบีอย่างนี้ พอถึงเวลาแซงปุ๊บวูดเลยนะคะ
มันก็ไม่ใช่ประหนึ่งนะฮะ
มันคือเครื่องรถแข่งเลย
มันก็คืออะไหล่ของเครื่องรถแข่งเลยเพราะว่าพวกเสาเครื่องเลยก็เป็น
ขนาดเท่าไหร่นะ 2,400 เหรอ
เหล็กโครโมลีอันนี้คือ 2,400 ซีซีฮะ
2,400 ซีซี
คาบูคู่สองข้างซ้ายขวานะนี่ไปติดแอร์ที่ฮาอ้อมา แล้วก็ด้านในก็จะเป็นถังดักไอ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่าไฟเนี่ยเราก็ซื้อมาเปลี่ยนด้วย เพราะว่าอันเก่ามันกรอบไปแล้วเช่นกัน
มันกรอบหมดแล้วใช่อันนี้ก็เป็นไฟเฮล่าตรงรุ่นฮะตรงปีเลย ก็เบิกอันนี้มันก็จะมีแตกรายงานนิดนึงไม่แตกแต่ว่าเหมือนกับเป็นกรอบๆฝาถังน้ำมัน
อือฮึ นิดหน่อย อือฮึ ฝาน้ำมัน เพราะว่าตอนแรกอะฝาน้ำมันมันลาโลกไปแล้ว
มันไม่ มีตัวกุญแจล็อก
แล้วมันไม่ล็อกด้วย พี่ท็อปก็กลัวว่ามีอริเยอะ
ใครจะมาหยอดน้ำตาลใส่นะฮะ
<laughs> เราก็เลยไปซื้อมาแล้วอันเนี้ยกุญแจมันจะอยู่ตรงข้างหน้าเขาจะคล้องไว้พอจะเติมน้ำมันทีเขาต้องวิ่งมาไข
ครับก็คล้องไว้
อันนี้ก็จะเป็นต่างๆ
ต่างๆนานาที่
ใครอยากรู้ว่าม่านทำที่ไหน รถทำที่ไหนแอร์ทำที่ไหน
อะไรซื้อจากไหน
built-in ที่ไหนตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
บิวอิน <chuckles> ไปงานไหนมาอะไรอย่างงี้
สามารถดูได้นะคะจากตรงนี้
ครับ ก็ไปไหนไม่ไกลฮะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วก็น่าจะรู้ละ asiacamper นะฮะเฮียอ้อมอนเทียนแอร์ นี่เป็นงาน Bangkok VW ส่วนตู้ก็เหมือนเดิมน้องวัด VW นะ
ไปไหนไกลไม่ได้ <chuckles>
อันนี้ก็จะเป็นอะไรต่างๆที่ไปตามซื้อมาของ ป้าเอนะฮะแล้วก็นี่ มะนาวเฮียอ้อ
หม้อน้ำ
ขาดไม่ได้เลยม่านแหนบผ้าม่านรถยนต์ของพี่อัด
แล้วก็ม่านแหนบ
asiacamper ฮะ
คือจะบอกว่าม่านมันดีมากทุกคน เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างใน
ปิดมิดเลย
ใช่ อันเนี้ยก็คือเหมือนกัน ตอนแรก
ของเดิมมันเป็นแผ่นไม้
ที่มันเป็นแผ่นไม้แล้วเขาแกะออกมา ข้างในมันก็จะเป็นเหล็กแบบเน่าๆเลย เราก็มาติด
เน่าๆเลย ก็
แพนเนลใหม่
เบิกยับอะฮะ
อือฮะ
อันนี้ก็เบิก
อันนี้ก็เบิก อันนี้มันดี
อันนี้ก็เบิกอันนี้ บ้านรถโฟล์กพี่ตอน
อันนี้มัน
เบิกยับเลย
เบิกยับเลย
ครับ
อันนี้กูชอบ มันสามารถปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เปิดเนาะ
เป็นมือเปิดนะฮะ
อันนี้ถ้าเด็กๆบางคนจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรให้ทาย
<laughs>
นี่
คือเปิดกระจกฮะ
มันเป็นแบบอัตโนมือนะคะ
ใช่หมุนเอาหมุนเอา
มันเป็นกระจกมองข้างแต่กูจะบอกว่า
เป็น กระจกมองข้าง
คือพอรถรุ่นเก่าอ่ะ กระจกมองข้างมันจะเล็ก บางทีมันจะมีจุดบอดเนาะ
ใช่ฮะต้องดูให้ดี
ซึ่งมัน จะขับยากนิดนึง แต่ติดกับกระจกมองข้างเนี่ย มันคือแอร์รุ่นบุกเบิกค่ะ เขาเรียกแอร์หูช้างพี่ท็อปบอก
กระจกหูช้างฮะ
มันต้องเปิดแบบนี้
คือเวลาเราขับต่างจังหวัดอากาศเย็นๆเนี่ยผมจะไม่เปิดแอร์นะเพื่อนๆผมจะเปิดเนี่ยหูช้างเนี่ยรับลมโหแบบฟินมาก
และลมมันจะเข้ามาทางนี้นะ มันก็จะโอ้โหฟิน
ฟินสุดๆ
พวงมาลัยเหมือนพวงมาลัยแบบรถ10ล้อใหญ่มากเลย
จะเหมือนชีนุกคือมันจะเอียงๆเกือบๆนอนนิดนึง
เป็นพวงมาลัย power ใช่ไหมคะ
อันนี้ Power ครับ
ต้องเห็นเวลาพี่ท็อปเขาแบบเขาเรียกอะไรนะ เวลาขับแบบพยายามแบบเวลาจอดอะ
เวลาจอดอะ ตอน
เวลาจอดให้ตรงซองอะเขาจะทำอย่างนี้
รถวิ่งไม่เท่าไหร่นะฮะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก จะเห็นว่าเราพยายามคงทุกอย่างไว้เหมือนเดิมมากที่สุด
ใช่
อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นคอนโซลเดิมเนาะ
ถูกต้องฮะ
อันนี้เป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็ว
ความเร็ววิ่งมาเท่าไหร่
จับ ไมค์ใช่ครับ
ฝั่งขวาอันนี้พี่ท็อปบอกว่า
จริงๆมันจะเป็น นาฬิกาถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปหรือว่าที่เบาะด้านหลังเนี่ยมันทะลุไปข้างหลังได้หรือเขาเรียกว่า Deluxe มันก็มี option เยอะมันก็จะเป็นนาฬิกา
แต่อันนี้มันเป็นรุ่นธรรมดาก็เลยไม่มี
รุ่นธรรมดา
ก็มันเป็นรถพยาบาลมาก่อนนะเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
น้ำมัน
เกจน้ำมัน
กับพวก
กับพวก
แบตเตอรี่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหม้อน้ำ
เขาเรียกว่าไฟสถานะต่างๆ ครับ
ซึ่งมันเสียเกณฑ์น้ำมันเราก็เลยไปติดเพิ่มอันนี้มา
ไปติดคร่าวๆก่อนของมาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปติดงานไปถ่ายนู่นถ่ายนี่อยู่
คร่าวๆ
Walk Story
ใช่
ก็คือจะเป็น
น่ารัก
แบมเบย์นะฮะขอโทษ ยังไม่ได้ติดติ๊กเกอร์ <laughs> เป็นนี่ยี่ห้อ แบมบัส ก็คือถาดเป็นถาดที่เก็บของ
work มาก
เนี่ยฮะก็มีกุญแจมี เนี่ยการ์ดเข้างานที่เราไปเชียงใหม่มา
คือไม่น่าเชื่อมันวางของได้เยอะมากทุกคน
ใช่ครับ
และเดี๋ยวจะบอกให้ดูว่าทำไมเราต้องติดอันนี้ไว้ข้างล่างแต่อันเนี้ยเขาเจาะขึ้นมาแล้วทำใหม่เลย
อือฮึ
มันยานอวกาศมากทุกคน พอกดปุ๊บใช่ไหมแล้วเหยียบปุ๊บมันก็จะวรึ้นเสียงเครื่องดังมาก
Push start push start
push start ไม่ต้องมาไขกุญแจอะไรกดปุ่มเดียว
อืม
เครื่องติดเลย
ครับ อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟ
ไฟหน้า
หน้า
สองจังหวะเหมือนกันไฟหรี่แล้วก็เปิดเต็ม
อย่างเงี้ยดึงกึกกึก อย่างเงี้ยค่ะ
ไฟหรี่แล้วก็เปิดเต็ม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ไฟสปอตไลท์มาแชลคู่หน้า
ไฟสปอตไลท์ 7 นิ้ว
7 นิ้ว
สว่างมาก
จริงๆอยากจะ เขาบอกว่าตัวนี้มีไฟด้วยนะตอนกลางคืนถึงจะเห็น
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นแอร์หลังฮะ
แอร์หลังเพราะแอร์เรามีทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแอร์อย่างที่กู๊ดบอกเนาะ สมัยก่อนมันเป็นแอร์หูช้างก็คือกระจก แล้วก็ให้ลมผ่านนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยเรามีแอร์ค่ะ นี่ตรงนี้
ใช่ เราไปทำแอร์มา
แอร์เย็นมากทุกคน
อืม
ที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี้ยคือเบรกมือ
ครับถูกต้อง
อันเนี้ยเขาจะดึงเบรกมือกันแบบนี้
ดึงออกมาตรงๆเลย
ใช่ แล้วที่กู๊ดแบบคิดว่ามันแปลกมากเลยอ่ะ คือปกติอ่ะเราจะเห็นเกียร์มันจะอันสั้นๆใช่ไหม แต่อันนี้คือเกียร์ยาวมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันก็ไปสุดข้างล่างเลยนะ
อืม
แล้วเวลาที่แบบกูเห็นพี่ท็อปขับอ่ะ เขาจะต้องแบบเหยียบลงไปแล้วก็ดึงเกียร์อย่างเงี้ยค่ะเวลาเปลี่ยนเกียร์ทีคือแบบ
ครับ
อินมาก
ใช่
มันจะเป็นที่นั่งเหมือนแบบสไตล์ฮิปปี้ฮิปปี้เนาะ
สไลด์ไปข้างๆอืม
เหมือน สมัยก่อนมันนั่ง3คนได้แหละ
ครับ
ก็จะนั่งอย่างเงี้ย ก็ดูแบบน่ารักดี
อืม
มีกล่องใส่สมบัติกู๊ด ซึ่งอันเนี้ยที่พี่ท็อปบอกคือมันใส่วางของได้เยอะมากทุกคน
เยอะ ครับผม
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตู้เนี้ย ว่าใส่ของไม่ได้แล้ว
เก๊ะเก็บของเราเอาออกแล้วฮะ
เราใส่เป็น
ไปแปลงเป็นตู้เย็น
ตู้ใส่แอร์แทน
เป็นคอมแอร์ตู้แอร์อยู่ข้างหน้า
ตอนแรกเราก็งงแบบ อ้าว ตู้นี้ทำไมมันหายไปไหน อ๋อ มันใส่แอร์ ซึ่งอันเนี้ยคืออันเดิมเนาะ
เป็นช่องลม
ช่องลมเดิม แต่ก่อนมันจะมีแบบให้ลมเข้ามาได้
ครับผม
อันนี้ก็ปรับให้เป็นช่องแอร์
เป็นช่องแอร์ไป
ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง
ลำโพงใช่ฮะเป็นดอกลำโพง ข้างๆก็ ปรับปรุงนิดนึงเพื่อให้ใช้งานเดินทางได้สะดวก
แต่ที่ล้ำมากเลยคืออันนี้ค่ะทุกคน
อ่า
พี่ท็อป หาซื้อยากมาก เพราะมันเหมือนมีอะไรนะที่เสียบ
ครับผม
แต่ละอันมันไม่เหมือนกันเนาะ
คืออันเนี้ย หน้าจอมันใหญ่โดยปกติแล้วถ้ามองจากข้างๆฮะ วิทยุ2ดินถ้าหน้าจอใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นตู้ใหญ่
ค่ะ
เบาใหญ่มาทั้งหมดเลย แต่พอช่องของเราเนี่ยของเดิมเนี่ยมันไม่มี มันมีแค่ช่องเดียวแล้วเราไม่อยากเจาะเราก็ต้องไปหาที่มันเป็น1ดิน มาติดตั้งก็กว่าจะได้ตัวนี้ก็
หายากอยู่
หายากอยู่เหมือนกัน
คือมันเป็นรถคลาสสิกที่พอเข้ามาปุ๊บอะนึกว่าจะมีแต่เดิมๆใช่ไหม แต่พอเจออันนี้ปุ๊บ ตูม ไม่เดิมนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าแบบในภาพอะ ถ้า insert อะจะเห็นเลยว่าแบบมันมีทั้งแบบกล้องหน้า เวลาถอยหลังก็มองดูด้านหลังได้ ฟัง YouTube ได้ รับ
ฟังดู
โทรศัพท์ได้
เว็บไซต์ได้หมดเลย
นี่ ข้างหน้าตรงนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้จะเป็นกล้อง
กล้อง safety ก็คือกล้องบันทึก
ใช่เพื่อความปลอดภัยบันทึกภาพไว้เผื่อมีอุบัติเหตุอะไรเนาะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆกันก็จะจุ๋มจิ๋มอะเหมือนกระจกมองข้างก็คือกระจกมองหลังก็จะเล็ก
กระจกมองหลังของเดิมเขาเลยครับอันนี้ก็คือเบิกมาให้ตรงรุ่น
เพราะว่าเหมือนแบบคุณว่ารถสมัยก่อนแบบมันเล็กเนาะแต่มันอาจจะแบบมีการพัฒนาเรื่อง safety มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับผม รถเก่านะครับมันก็คือเทคโนโลยีเก่าๆคือของที่ใช้เก่า
ๆ อันนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ของพี่ท็อปใช่ไหมที่มันจะแปะ
ๆต้องครับ เป็นแม่เหล็ก
ปุ๊บเป็นแม่เหล็กได้เลย
แปะเข้าไปข้างหน้าเลย
ตอนแรกอะด้วยความที่มันเป็นรถแบบสมัยปีก่อนนู้นยังไม่มี safety belt เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มี safety belt ต้องไปหามาติดเพิ่มแอ๋ทำไมติดไม่ได้
อืม
นี่มันก็ต้องปิดแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือก็จาก Volks Story เหมือนกัน
คือไม่น่าเชื่อนะมันมีแบบหลายอย่างมากที่ ไม่คิดว่าจะต้องเสียตังค์เพิ่ม
ครับผม
แต่เสียตังค์เพิ่มแล้วก็ดีค่ะ
ใช่เบาะก็ไปหุ้มมาใหม่
ใช่แต่ว่า บอกจริงนะคะอย่าหุ้มสีขาวสำหรับใครที่กำลังคิดจะหุ้มสีขาวอย่าค่ะมันจะเริ่มแบบ มีรอยมีดวงแต่มันก็สวยนะแต่มันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่
ไม่สวยครับ อืม
นี่อันนี้ก็จะมีแบบพวกที่ขงที่เขี่ยบุหรี่เนาะสมัยก่อน
อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบครับไฟฉุกเฉิน
อยู่เหมือนเดิม
ที่ฉีดน้ำ ไฟข้างหลัง
ไอ้กลมๆข้างล่างนี่คือพี่ท็อปใส่สำหรับที่ฉีดกระจกใช่ไหมคะ
มันคือที่กระป๋องฉีดน้ำอยู่แล้วครับของเดิมแต่ทีนี้เราก็คงไว้แต่ด้วยความที่ถ้าเป็นของเดิมจริงๆเนี่ยเขาจะต่อลมจากยางอะไหล่ที่อยู่ใต้เบาะนี้
อ๋อ
ต่อลมเข้าไปเวลากดฉีดมันก็จะเอาใช้ลมจากยางอะไหล่เนี่ย
อ๋อ
ไปฉีดน้ำข้างหน้า
แสดงว่าไอ้เนี่ยเอาไว้ใส่
แต่อันนี้เราก็ จริงๆมันเป็นยางอะไหล่นี้ก็เอาออกครับเราก็ใส่เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำ
ยาง อ๋อ
ก็จะเป็นสวิตช์กดอยู่ตรงเมื่อกี้
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆที่เราวางไว้
ครับผม
คันนี้เราชอบมากเลยนะเพราะว่านี่ค่ะ จอดปุ๊บ
ยกขึ้นมาวางของ
มีโต๊ะได้เลยสะดวกมากแบบทำ
ก็ ต้มมาม่าอะไรตรงนี้ถ้าไม่อยากแกะโต๊ะตัวใหญ่ก็ใช้ตรงนี้
อาหาร ใช่ เพราะเราวางแผนไว้แล้วว่ามันจะต้องติดกับตู้เย็นค่ะ
อา
ตู้เย็นนี้ก็เหมือนตู้เย็นพี่ชินุกอะค่ะ
อันเดียวกันยกมา
ก็คือ
ด้วยกัน
เสียบปลั๊กได้
คือเรามีรถ2คันเราก็เลยออกแบบให้มัน มาในทางลักษณะเดียวกันคือใช้งานด้วยกันได้
ใช่ๆข้าวของต่างๆเยอะแยะมากมาย
มาม่าไข่ อุปกรณ์ตะหลิวช้อนส้อมเขียงกระทะ รวมไปถึงเตาแก้วน้ำ
ใช่
ครบ
อันเนี้ย
<chuckles>
จะ ชั้นมันจะลึกกว่าชั้นพี่ชีนุกเพราะเราสังเกตแล้วว่าพอชั้นลึกอะเราใส่ของได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่า
เราก็เลยทำเป็นชั้นเดียวแทนที่เราจะแยกเป็น2ชั้นแบบครั้งที่แล้ว แล้วก็มีวิวัฒนาการการออกแบบนะคะ พื้นเราเลือกเป็นพื้นไม้สีเข้ม
ใช่ครับผมลายเขาก็จะเป็นลาย
ของพี่ชินุกจะเป็นสีอ่อนเนาะ โอ้ยเย็นมากมันปรับได้ตั้งแต่แบบติดลบเลยเนาะจนถึงแบบ
ติดลบ
4-5 องศานี้ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้อยู่ในตัวนี้
เป็นตัวแบบ
ตรงเนี้ย จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าแบบโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทุกคน เพราะว่าคันนี้มีแอร์ด้วยแหละ
รอก่อนฮะ มาแล้ว ทำงานหรือยัง ได้ยินเสียงไหม
ร้อนมาก ไม่ไหวแล้วต้องเปิดแอร์ เราค่อยมารีวิวกันต่อนะคะ ตู้เนี้ยก็จะคือใช้พื้นที่สำหรับแอร์ไปเลย เพราะว่าเราบอกเราว่าเราจะไปในที่ร้อนๆ เราก็ต้องมีแอร์ ติดกับแอร์ตรงนี้ เจ้าตัวเนี้ยแหละค่ะทำให้แอร์มันอยู่ได้
ใช่ครับ
แต่ power box เรามันไฟกินเก็บไฟเยอะใช่ไหมคะ
300 แอมป์ฮะ แล้วอย่างเรามี2ลูก
ถ้าแบบบางคนแบบเป็นลูกเล็กๆอ่ะพอเสียบสักชั่วโมง2ชั่วโมง อ้าว แอร์ดับแล้วอย่างเงี้ยมันต้องให้สัมพันธ์กันกับการใช้งานด้วยเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบจิปาถะนั่นนู่นนี่เก็บข้าวเก็บของไปเนาะค่ะ
ใช่ครับเตือนเพื่อนๆนิดนึงเหมือนเมื่อกี้เลยอาจจะหลายๆคนเจอปัญหานี้ ปิดช่องไว้แป๊บเดียวไม่เป็นไร
อือฮึ
คอมมันอัดกลับเข้าข้างในฮะพังอันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะจริงๆเราจะทำที่ปิดแต่ว่าของสั่งไว้ยังไม่มา
อ๋อ อะฮะ ที่ปิด ยังไม่มาคือเราตื่นเต้นอยากโชว์ให้เพื่อนๆเห็นก่อนนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
ครับผม
แล้วในห้องน้ำด้านหลังก็จะเก็บพวกแบบอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนานาที่
ใช่กระป๋อง
ไม่ค่อยได้ใช
ทำความสะอาดน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าขวดน้ำต่างๆอะไรพวกนี้ฮะ
้ ใช่ค่ะ แต่กลางคืนเวลาเราจะใช้เราก็นี่เลยค่ะบิดมาข้างนี้แล้วก็นั่งตรงนี้ได้เลย
สะดวกมาก
สะดวกมากเพราะว่าบางทีหลายๆที่ที่เราไปอ่ะมันไม่มีห้องน้ำหรือห้องน้ำมันไม่สะอาดถ้าผู้ชายไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่
แต่ถ้าผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงเนี่ย
มันไม่ค่อยโอเค
ลำบาก
แล้วก็เตียงนี้ค่ะเพื่อนๆสังเกตดูว่าถ้าเป็นชีนุกอะเวลาคุณนั่งมันจะมีที่เหลือแต่อันเนี้ยมันจะติดผมพอดีเลย
ครับผม
เพราะว่าเขาจะเป็นรถที่แคบกว่าสั้นกว่า
แคบกว่าเล็กกว่าเตี้ยกว่า
เตี้ยกว่า อันนี้ก็จะเป็นไฟเนาะ
ใช่เราจะต้องเปิดมันจะมีสวิตช์ใหญ่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็จะมีไฟตรงนี้
ครับ
แล้วก็จะมีปลั๊กไฟด้วยนะคะอยู่
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ เพราะปกติเวลากูดนั่งอะหรือเวลากูด
ก็ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์มีสวิตช์เปิดปิดเรียบร้อย
คุยโทรศัพท์ก็จะชาร์จแบตตรงนี้ เนี่ยแล็ปท็อปก็วางตรงนี้ได้
ใช่ครับ
แต่เตียงเนี้ยจะไม่ใช่เตียงแบบ rock and roll ที่ยกขึ้นได้นะคะมันเป็นเตียงที่ fix ยึดเลยก็คือเป็นแผ่นเดียว
คือ เราจะไม่ทำเป็นที่นั่งละ
ใช่ มันมีข้อดีของมันนะการเป็นเตียงที่แบบมีแค่อันเดียวเลยเพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันจะใหญ่กว่ามากและเก็บของได้เยอะมาก
เก็บของได้มโหฬารมากเลย
อันนี้คือแบบโรไฟ
โลไฟพัดลมเก้าอี้แคมป์อุปกรณ์ช่างพัดลมเยอะมาก
เก้าอี้ คือต้องบอกว่าเก็
กล่องเครื่องมือช่างอะไรเงี้ย
บได้มากกว่าเตียงที่เป็นเตียง rock and roll อ่ะเกิน 2-3 เท่าเลย
พื้นที่ใช่เพราะว่าเราให้น้องเขาลองวัด
อือฮึ
ทำออกมาถึงขอบประตูนี้เลย
ใช่ แล้ว
มันก็จะมีพื้นที่เยอะเยอะมากขึ้น
แล้วก็นี่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นไฟ
ใช่อันนี้ของข้างล่างยังไม่ได้ติดเพิ่ม
อ๋อก็จะเป็นไฟเนี่ยก็จะมีไฟด้านล่างด้วย
นี่มาถึงฝั่งนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ปิด ก็คือมันจะสุดนู่น
วนรอบ
ไม่วนมันจะสุดนู่นเส้นหนึ่งแล้วก็ใต้ตู้ ใต้ตู้เย็น
อือฮึ
อีกเส้นหนึ่ง
อันเนี้ยเราคุยกันไว้ว่าเผื่อตอนกลางคืนมันมืดๆอย่างเงี้ยก็จะได้มีข้างล่าง
ครับผม
เราพยายามเอาปัญหาหรือเอาอะไรที่เราเจอในรถคันเก่าอ่ะมาพัฒนากับรถใหม่ให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
ใช่ ครับผม
ถ้าชีนุกูจะนอนได้สองฝั่ง แต่พอเป็นบัตเตอร์มันจะได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวละค่ะ
ครับผม
แล้วก็แอร์อันนี้ติดใหม่เนาะ
เป็นอีกตู้หนึ่งตู้ด้านหลัง
แต่ ใช่ แต่จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปติดครอบอีกทีนึง
ไม่ครอบแล้วครับ
ไม่ครอบแล้วนะคะ
ทำแค่ปิดสาย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปปิดสายให้ดูสะอาดให้มันดูสวยนิดนึง
ให้ดูสะอาด ครับผม
มันเป็นรุ่นวินเทจเนาะ คือต้องบอกว่ารถ T2 อ่ะ มันเป็นรถที่ใครเห็นแล้วก็จะนึกถึงการเดินทางท่องเที่ยว รถบ้าน
ครับผม
รถฮิปปี้ในอเมริกาเนาะ การไปแบบชายหาด
อืม
มันก็จะต้องแบบดูแบบประมาณเนี้ย น่ารักน่ารักบ้านๆ อันนี้จะเป็นราวเหล็กเนาะ
ครับผมเขาเรียกว่า gel bar
เจลบาร์
ถ้าเป็นรถสมัยเก่าเขาก็จะชอบใช้พวกอย่างนี้กัน
ค่ะ แต่ข้อดีคือด้านล่างเนี่ย เขาจะมีตัวรัดม่านไว้ด้วย
ตรงนี้ได้อย่างสวยงาม
ก็ เพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ เราก็จะปิดแบบนี้ได้
ใช่ครับแล้วด้านล่างก็เท่มากเลย
แต่ถ้า เขาจะมีแบบอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเส้นเอ็น
เส้นเอ็นเพื่อไม่ให้ตัวของปลายอย่างเงี้ยค่ะ มันกระดกไปกระดกมา
มันกระเทือนอ่าฮะครับผม
แล้วเราก็จะมีตัวนี้เป็นหนัง
เป็นหนัง
เนี่ยแหละค่ะคร่าวๆ รถที่เราซื้อมาเนาะ 350,000 ข้างในไม่มีอะไรเลยทุกคนแบบโล่งๆเลย เราก็เอามาทำ
คือ มีเบาะให้แต่เบาะ ก็พังเหมือนกัน
ไม่ work เราก็เลยแบบเอามาทำใหม่หมดเลย แล้วก็แม้แต่ข้างบนอันเนี้ยเราก็บุใหม่เป็นสีขาว
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเราวางแผนไว้ก่อน เราก็เลยเดินไฟเดินอะไรเรียบร้อยหมดเลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งเนาะแบบไอเดียสำหรับใครๆที่แบบอุ๊ยอยากมีรถบ้าน อยากได้รถตู้ที่เป็น
อืม
campervan อันนี้ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาไปเที่ยวไม่ใช่แค่ในประเทศนะ จะพาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกับคุณป้าบัตเตอร์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ ร้อนมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าพาเที่ยวกับป้าบัตเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ